ที่มาที่ไปของงานนะคะ ก็คือคุณแหม่ม director นะคะเขากำลังต้องการที่จะเปิดพื้นที่นะคะให้เป็นพื้นที่เก็บงานศิลปะขณะเดียวกันเนี่ยก็มีพื้นที่ที่จะเป็นพื้นที่แสดงงานด้วยเช่นกัน เขาก็เลยต้องการที่จะทำโชว์แรกเพื่อเป็นการเปิดพื้นที่ JWD Art Space ซึ่งชื่อนิทรรศการเนี่ยชื่อว่า In Search of Other Time Reminiscence of Things Collected ค่ะ โดยที่เราพยายามจะเชิญผู้ชมเนี่ยให้เข้ามาดูนิทรรศการแล้วมองเห็นนักสะสมในฐานะนักสำรวจ ที่คอยเก็บสะสมวัตถุสิ่งของงานศิลปะต่างๆ เข้าไว้ด้วยกัน ในนิทรรศการนี้เนี่ยนอกจากงานศิลปะแล้วเราก็เลยยังจัดแสดงวัตถุสิ่งของด้วย ซึ่งเป็นทั้งวัตถุทางธรรมชาติ และวัตถุโบราณหายากด้วยเช่นกันค่ะ ตัวอย่างเช่นสยามโนซอรัสทีราซอนเน่นะคะสยามโนซอรัสทีราซอนเน่เนี่ยเป็นโครงกระดูกที่ค้นพบในจังหวัดขอนแก่นค่ะ ซึ่งเป็นไดโนเสาร์ประเภทกินปลา ส่วนที่เจอเนี่ยคือกรามล่างแล้วก็สันหลัง ทีนี้นักสะสมท่านนี้ค่ะ ท่านก็ได้ทำงานร่วมกับนักบรรพชีวินวิทยา แล้วก็ศึกษาว่าชิ้นส่วนโครงกระดูกที่เหลือเนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็ได้ไป cast โครงกระดูกจริงของญาติของไดโนเสาร์ตัวนี้ที่โมร็อกโกกับอียิปต์แล้วก็เกิดมาเป็นไดโนเสาร์ทั้งตัวนี้ที่เราได้เห็นกันในนิทรรศการนี้ค่ะ พอรูปแบบการจัดวางเนี่ยเราจัดวางมาในรูปแบบไดโอรามาหรือว่าฉากจัดแสดงนั่นเอง เมื่อเข้ามาเนี่ยแต่ละกลุ่มก้อนของวัตถุจัดแสดงเนี่ยล้วนมีบทสนทนาระหว่างกัน ตัวอย่างเช่น ผลงาน drawing ของท่านอังคารกัลยาณพงศ์ drawing ชิ้นนั้นเนี่ยจะเป็น drawing ที่เป็นรูปหญิงสาว หัวเป็นสับปะรด และตัวเป็นงู อยู่ข้างๆกันกับด้วงโกไลออตกับด้วงเฮอร์คิวลิสซึ่งเป็นด้วงพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุด และก็ยาวที่สุดนะคะในสายพันธุ์สปีชีส์เดียวกัน ข้างๆกันนั้นเองก็จะเห็นใบไม้ clover leaf ใบไม้เนี่ยเป็นใบไม้ที่ศิลปินไปเก็บที่เมืองฟุกุชิมะตอนปี 2015 ตอนนั้นเนี่ยเกิดแผ่นดินไหวและเกิดสึนามิ และสิ่งที่เกิดผลตามมาเนี่ยคือพลังงานนิวเคลียร์เนี่ยมันเกิดระเบิดขึ้นมาใช่ไหมคะ มันทำให้พื้นที่บริเวณนั้นนะมันเกิดการปนเปื้อนไปด้วยสารกัมมันตภาพรังสีทำให้เขาไปเจอใบไม้ที่ปกติแล้วเนี่ยมันควรจะต้องมี 3 ใบกลายเป็นมี 4 ใบหรือ 5 ใบขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ยตรง artifact พวกนี้มันนำเสนอว่ามันเป็นเหมือนหลักฐานทางประวัติศาสตร์ถึงการเปลี่ยนแปลงไปของโลกใบนี้ของธรรมชาติ ซึ่งเป็นธีมหลักของนิทรรศการนี้ ไม่แน่ว่าในอนาคตนะคะ การกลายพันธุ์เนี่ยอาจจะไม่ได้มีแค่ต้นไม้ แต่อาจจะเป็นเราที่เป็นมนุษย์ด้วยเหมือนอย่างในผลงานภาพวาดของคุณอังคารด้วยเช่นกัน ในงานเนี่ยจะมีจิวเวลรี่ที่เป็นจิวเวลรี่หยกจากชนเผ่าชาว indigenous เป็นจิวเวลรี่รูปบีเวอร์ค่ะ ซึ่งบีเวอร์เนี่ยเป็นสัตว์ที่ขยันขันแข็ง ก็เลยใช้บีเวอร์เนี่ยเป็นเหมือนแบบ spirit animal ด้วยเช่นกัน เราจะเห็นว่าในงานนิทรรศการเนี่ยเราคัดสรรเซรามิกมาให้ผู้ชมได้เห็นกันหลากหลายแบบ รวมไปถึงรูปแบบของงานเซรามิกแจกันอีก 2 ชิ้นที่สำคัญในนิทรรศการนี้ ก็คือ 1 คือแจกันของอาจารย์ชลูดนิ่มเสมอ แจกันที่เรามาแสดงเนี่ยเป็นแจกันในผลงานช่วงแรกของอาจารย์ชลูดนะคะซึ่งเป็นลวดลายที่มันเป็นกึ่ง semi abstract ผลงานชิ้นนี้มีชื่อว่านูดค่ะถ้าดูดีๆมันจะมีฟอร์มของความเป็นผู้หญิงอยู่ในแจกันอยู่ด้วยผสมกับการใช้สีที่สนุกสนานมากนะคะข้างบนเยื้องๆขึ้นไปเนี่ยจะมีแจกันของพาโบปิกัสโซอยู่ในงานชิ้นนี้เนี่ยก็โชว์ลักษณะของภาพวาดแจกันที่เป็นใบหน้าผู้หญิงขึ้นมานะคะซึ่งสนุกสนานมากเหมือนกันถ้าเวลาเราค่อยๆดูไปเรื่อยๆถัดมาในช่วงปลายเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามันมี installation ที่สำคัญอีกชิ้นหนึ่งของศิลปินชื่อว่านาวินลาวัญชัยกุลค่ะคุณนาวินเนี่ยลักษณะ installation จะเป็นรูปสามเหลี่ยมคล้ายต้นคริสต์มาสใช่ไหมคะแล้วแต่ละชิ้นเนี่ยก็คือมีขวดเป็นขวดยาที่บรรจุรูปถ่ายสีขาวดำในงานชิ้นนั้นเนี่ยมันพูดถึงการเปลี่ยนแปลงเข้าไปของวัฒนธรรมนะคะแล้วเราจะ preserve หรือว่าเก็บวัฒนธรรมได้อย่างไรเมื่อคนเหล่านั้นที่เป็นตัวแทนของวัฒนธรรมท้องถิ่นหรือชุมชนของเรากำลังจะสูญหายไป ชิ้นสุดท้ายในนิทรรศการนะคะคือโทนี่แคร็กค่ะโทนี่แคร็กเนี่ยเป็นประติมากรที่สร้างสรรค์ผลงาน แนวนามธรรมและเป็นงานประติมากรรมขนาดใหญ่ อย่างในงานชิ้นนี้เนี่ยที่เห็นเนี่ยวัสดุภายนอกเนี่ยอาจจะดูมีความหนักและเป็นมวลขนาดใหญ่แต่จริงๆแล้วงานชิ้นนี้เนี่ยทำมาจากไม้และใช้กระบวนการทางคอมพิวเตอร์ในการสร้างฟอร์มของงานชิ้นนี้ขึ้นมา
Audio Jungle.
เปิดงานให้เข้าชมตั้งแต่วันที่ 26 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 29 กุมภาพันธ์ค่ะ
Audio Jungle.